ฟุตบอลสยามทีวี สถานีฟุตบอลไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสนอรายการ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับรายการ Kids Sport ครับวันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีครับมาติดตามชีวิตนะครับของน้องๆนักฟุตบอลรวมไปถึงชีวิตความเป็นอยู่ในการฝึกซ้อมของการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับปีนี้สวนกุหลาบปทุมธานีนั้นมีภารกิจสำคัญครับในการที่จะต้องป้องกันแชมป์เป็นสมัยที่สองให้ได้นะครับจะทำได้หรือเปล่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีรวมไปถึงหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วก็น้องๆด้วยครับว่าเป็นอย่างไรนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงแรกของรายการของเราเลยดีกว่าครับ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะครับช่วงนี้ครับเราอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีนะครับท่านผู้อำนวยการดรสาธรสมบุญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับกราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการนะครับผมก่อนอื่นเลยครับอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการนะครับเล่าย้อนไปถึงความสำเร็จในกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยครับว่าในอดีตนี่เคยมีความยิ่งใหญ่อย่างไรบ้างครับ
ในนามของโรงเรียน นวมินทราชินุทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี โรงเรียนนี้ชื่อเป็นมหามงคลนะครับเนื่องจากเป็นโรงเรียนเฉลิมฉลอง สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ครบหกสิบพรรษา
ครับ
นะครับนวมินทราชินุทิศ สวนกุหลาบวิทยาลัยโดยองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งเรียนนี้ตั้งแต่ เป็นร้อยปีแล้วนะฮะ
ครับ
ชื่อสวนกุหลาบวิทยาลัย
ครับ
ปทุมธานีเป็นชื่อของจังหวัดปทุมธานี
ครับ
สำหรับสวนกุหลาบปทุมธานี มีประวัติที่ดีงาม ในเรื่องของ ชื่อเสียงของนักเรียนนะครับที่สร้างชื่อทั้งด้านการเรียนและการกีฬา
ครับ ครับ
นะครับห้าปีย้อนหลังไป ท่านผู้อำนวยการปทุม เป็นผู้อำนวยการสุภาพสตรี นะครับ อดีตก็เคยเป็น ครูเก่าที่นี่
ครับผม
และกลับมาเป็นผู้อำนวยการนะครับท่านก็ตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมา
ครับ
ก็หากองทุนมาช่วยให้นักเรียนมีที่พักนักกีฬาเป็นโครงการช้างเผือกโรงเรียน
ครับ
นะครับซึ่ง ประสบผลสำเร็จ ในปีก่อนผมมาสองปีนะฮะก่อนก่อนที่พอจะย้ายขึ้นมาในประมาณนั้นก็เป็นแชมป์เยาวชนแห่งชาติคือฟุตบอลกรมพละสิบเอ็ดคนนะฮะ
ครับ
แล้วผมมานี่ก็คือไปป้องกันแชมป์ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็ป้องกันแชมป์มาสำเร็จนะครับเป็นแชมป์ปีที่สองของแชมป์กรมพละศึกษากีฬานักเรียนนะครับ
ครับ ครับ
ในระหว่างที่ผมมาอยู่นี่ก็คือ ทีมฟุตบอลนี่ก็ มาเจอในฟุตบอลเจ็ดสีเป็นปีที่สอง
ครับ
ปรากฏก็สามารถชนะเลิศ
อืมครับ
เป็นแชมป์ที่สองของปีนี้นะครับ
ใช่ครับ เมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับ
เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับเป็นครั้งที่เก้านะครับเป็นครั้งที่เก้าของเจ็ดสีนะครับครับ
<laughs> ครับ ครับ อืม นะครับ ก็สร้างความสำเร็จมา เรื่อยๆนะครับนักฟุตบอลที่เรียนจบจากโรงเรียนแล้วไปเติบโตในวงการฟุตบอลอาชีพนี่มีใครบ้างครับ
ครับ ปัจจุบันเราม
ครับ
ี ล่าสุดจริงๆในทีมเราแล้วนี่มีสองคนนะครับ
ครับ ครับ
ก็มี
อืม
สองคน ตอนนี้อยู่ในทีมเยาวชนทีมชาติ
ครับอืม
นะครับ สุรศักดิ์นี่คือที่เด่นมากที่เราจำแม่นก็คือว่าตัวเขาสูงใหญ่ผู้รักษาประตูตัวดำๆนะครับ
ครับ ครับ <laughs>
ปีที่แล้วเขาสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าปีนี้ไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบประมาณนั้นนะเป็นผู้รักษาประตูตัวสูงนะตัวดำนะฮะเออผมอยากจะนำนิดนึงก่อนที่จะถึงวันนี้นะครับเรามีความสำเร็จก็เนื่องจากว่าคนปทุมธานีใจดีครับ
โอ้โห นะครับ ครับ ครับ ครับ
รักกีฬาเป็นชีวิตจิตใจนะครับ
อื มครับ
และโดยเฉพาะในพื้นที่นะครับในพื้นที่คนปทุมธานี ในพื้นที่ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกอบตผู้ดม
อืม
น้ำที่เลี้ยงนักนักกีฬาเราทุกวันนี้ก็มาจากเคียงซึ่งอยู่ตรงนี้กล้วยหอมของกำนันพยนต์หรือไข่อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
บำรุงร่างกายเราได้จากชุมชน
ครับ
แต่คนปทุมที่ใจดีมากๆนะครับ
อืม
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนปัจจุบัน
ครับ
ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง
อืม
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยกรุณาเป็นผู้จัดการทีมให้
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็นำไปถึงท่านพลเอกวรพงษ์ชิวปรีชา
ครับ
ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับโดยเรามี
ครับ
backup จาก สโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจ
อืม
เราเป็นทีมน้องนะครับ
ครับ
วันนี้เราประสบผลสำเร็จก็คือนักฟุตบอลที่อยู่ในค่ายนักกีฬาฟุตบอลเราเนี่ยร้อยกว่าชีวิต
ครับ
เรามีเงินเดือนของนักกีฬาเหล่านี้นักฟุตบอลเหล่านี้
ครับ
ยี่สิบสองคน
อืม
ได้รับเงินเดือนนะครับแล้วก็ ในจำนวนนี้ ที่ผ่านมา ถึงปัจจุบันนี้เราสามารถผลิตนักฟุตบอลสู่ทีมเยาวชนทีมชาติไปเก้าคน
อืม
ซึ่งเป็นความภูมิใจของ
ครับ
โรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานี
ครับ
และก็คนปทุมธานีที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดปทุมธานีนะในฐานะที่
ครับ อืม
เราเป็น นักเรียนเป็นกีฬานักเรียนที่สร้างคนดีตรงนี้
ครับ อืม
นอกจากเล่นกีฬาดีเล่นฟุตบอลดีแล้วยังเรียนหนังสือเก่งนะครับ
ครับในส่วนนโยบายการสนับสนุนหลังจากนี้ต่อไปเลยครับท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างไรครับ
ในนามของฝ่ายบริหารของโรงเรียนเนี่ย ซึ่ง เราก็จัดสรรงบประมาณจัดทำสนามให้สวยงามแบบที่ท่านเห็นนะฮะเดี๋ยวถ้าท่านไปดูสนามท่านจะบอกว่าสนามนี้ไม่ธรรมดา
ครับ ครับ
นะครับซึ่งณวันนี้เรามีโครงการที่จะขอขยายพื้นที่สนามฟุตบอลออกไป
ครับ
โดยผมรับทราบว่าท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะเข้ามาดูแลพื้นที่
ครับ
นะครับเรามี การคิดที่จะสร้างหอพักนักกีฬาให้โครงการนี้ยั่งยืนคู่กับจังหวัดปทุมธานี
ครับ อืม
วันนี้เราก็เล็งพื้นที่ประมาณ แปดเก้า ไร่ที่จะขยายพื้นที่ออกไปเป็นที่พักนักกีฬาและเป็นสนามฟุตบอลอีกสนามหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งกำลังดำเนินการโครงการนี้อยู่ครับ
อืมครับก็เรียกได้ว่าจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับสำหรับโรงเรียนนวมินทรานวมินทราธิชินุทิศนะครับสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีนะครับผมก็เป็นโรงเรียนที่พร้อมจะให้การสนับสนุนในวงการฟุตบอลนักเรียนและเยาวชนอย่างต่อเนื่องแน่นอนเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ครับทางทีมงานฟุตบอลสยามทีวีและรายการ
ครับ
Kids Sport ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการดรสาธรสมบุญนะครับกับการพูดคุยกันในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ สำหรับในช่วงหน้าครับเราจะไปดูแคมป์การฝึกซ้อมกันบ้างของทีมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีนะครับว่าพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงพูดคุยกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนกันด้วยครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ในช่วงที่สองของรายการ Kids Sport นะครับมาอยู่กับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีครับอาจารย์เจตนากระแสภาคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เจตนาก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมแล้วก็พาทีมสวนกุหลาบปทุมธานีเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลเจ็ดสีในปีที่แล้วด้วย
ครับผม
นะครับ อยากจะให้อาจารย์เจตนาได้เล่าถึงประสบการณ์ของการมาคุมทีมสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีครับว่าตลอดในช่วงที่เข้ามารับตำแหน่งนี้มีช่วงเวลาประทับใจอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ สวนกุหลาบปทุมเนี่ยในช่วงนั้นก็ขาดโค้ช
ครับ
นะครับก็ผอ.ก็ได้ให้ผู้ปกครอง เข้าไปหาพอดีมาเจออาจารย์นะครับอาจารย์ว่างอยู่พอดี
ครับ
ด้วยที่ผู้ปกครองเขาเขาเห็นแล้วว่าอาจารย์เจตเนี่ยมีวินัย
ครับ
นะครับในการคุมเด็กแล้วก็ในเรื่องของคุมความประพฤติเด็กเนี่ย นะครับเขาก็เลยเลือกมาเข้ามานะครับพอเข้ามาก็
ครับ
ช่วงแรกๆก็ลำบากนิดนึงเพราะว่าเด็กมันไม่มีวินัย
ครับ
นะครับก็มา มาปรับมาปรับระยะหนึ่งประมาณสัก สองสาม เดือนก็เข้าที่เด็กที่มีวินัยเราก็สกรีนออก
ครับ
นะครับก็เอาเด็กที่มีวินัยเข้ามา ทีมก็เริ่มดีขึ้น ก็ประทับใจตรงที่ว่า ตัวอาจารย์เองเนี่ยสามารถทำให้เด็กเนี่ย ที่ที่เล่นไม่ค่อยเก่ง
ครับ
นะครับแต่เรียนดีเขาสามารถมาปรับตัว
อืม ครับ
ให้ให้เล่นเก่งได้และช่วยเหลือโรงเรียนได้ยกตัวอย่างอย่างวันเฉลิมยิ่งยง
ครับ ครับ
นะครับกิจพรหมบุญสารนะครับแล้วก็อีกมากมายนะครับที่เขามาเกิดในช่วงเจ็ดสีเนี่ย
ครับ
อันนั้นมาจากม หนึ่ง เลยนะจากเด็กเล่นยังไม่เก่ง
อืม ครับ
ครับผมอันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจตรงนี้ครับผม
ครับ ก็พูดได้ว่าอาจารย์คือผู้ที่ปั้นดาวรุ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
ทั้งสองรายนี้นี่ก็เป็นนักเตะของทีมลุยสารการบินไทยด้วย
ครับก็เป็นเป็นเด็กของ
นะครับ
Academy อินซีเพื่อนตำรวจนะครับนำทีมโดยสตาฟโค้ชโค้ชวัง
ครับ ครับ
นะครับธวัชชัยของเราซึ่งโค้ชวังเนี่ยให้ concept ไว้ว่า เรื่องเด็กสำคัญที่สุดเยาวชนนะครับให้ความหมายจริงโค้ชวังก็อยากมาดูแลนะเยาวชนนะแต่ว่าด้วยมีภาระกับทีมใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เลยให้โอกาสอาจารย์เจตได้ดูแลตรงนี้ครับ
อืม ครับผม การเข้ามารับตำแหน่งตรงนี้นะครับ นักเตะแน่นอนว่าอย่างที่อาจารย์เจตได้เรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบไปก็คือเรื่องของวินัยสำคัญที่สุด
ครับ
อาจจะมีบางคนที่มีปัญหาในเรื่องวินัยอาจารย์เจตมีวิธีการในการ บอกพวกเขายังไงครับ ให้อยู่ในวินัยมีเคล็ดลับอย่างไร
ครับเอ่อเรื่องเรื่องนี้เราเราก็ตั้งกฎเกณฑ์ที่หอพักแล้วนะว่าเราเราไม่ได้ให้ใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับ
นะครับเพราะเพราะโทรศัพท์มือถือเนี่ยทำให้เด็ก ไม่มีสมาธิในการอยู่หอพักและไม่มีสมาธิในการเล่นกีฬาฟุตบอล
ครับ ครับ
นะครับ
ใช่ครับ ก็คือเรื่องของระเบียบวินัย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
ครับผม
มากันถึงภารกิจสำคัญนะครับของทีมสวนกุหลาบปทุมธานี
ครับ
กับการป้องกันแชมป์ฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สิบแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ในปีนี้นี่การเตรียมทีมเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับเอ่อ เนื่องจากว่าชุดที่ได้แชมป์มาเนี่ย
ครับ
เป็นชุดที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ในเรื่องของความสามัคคี
ครับ
ในเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมที่เด็กเนี่ยมาจากม หนึ่ง นะครับพอมาจากม หนึ่ง เนี่ย ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแล้วเด็กก็ไม่ได้จากไปไหน
ครับ
นะครับอพอมาถึงยุคใหม่เนี่ย เราเตรียมทีมไม่ทัน
ครับ
นะครับเตรียมทีมไม่ทันเราก็ ใช้วิธีอาจจะมี ไปคัดเด็ก เกรดเกรด บี บวกเกรดอะไรอย่างเงี้ยจากโรงเรียนอื่นนะครับที่เขาไม่ค่อยได้เล่น
ครับ ครับ
ก็เอามารวมกัน
ครับ
ไม่ว่าจากโรงเรียนปทุมคงคาอัสสัมศรีนะครับหนองจอก
ครับ
นะครับโอ้โหเยอะมากในทีมเจ็ดสีชุดนี้
ครับ
สายเลือดสวนกุหลาบปทุมจริงๆมีประมาณครึ่งทีมแค่นั้นแหละ
ครับ อ๋อครับ
นะครับแต่วันนี้วันนี้วันนี้เขารวมทีมกันได้ดีครับเขารวมทีมได้ดี
ครับผม ผลงานที่ผ่านไปสามนัดก็ชนะหนึ่งแพ้เสมอสอง
ครับผม
นะครับถือว่าพอใจไหมครับกับผลงานที่ออกมา
เอ่อพอใจมากๆนะครับเพราะว่าเอ่อเราเจอทีมใหญ่
ครับ
นะครับเจอทีมใหญ่แล้วก็เด็กเนี่ยกำลังปรับในเรื่องของการจบสกอร์
ครับ ครับ
นะครับเอ่อซึ่งโค้ชวังเนี่ย ให้งานเราไว้ว่าบอลต้องเล่นกับพื้นนะครับเพราะนั้นอะคาเดมี่เนี่ยต้องทำสู่ทีมใหญ่หมายถึงเด็กต้องเล่นกับพื้น
ครับ
นะครับเล่นบอลเป็นกลุ่มนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเราพยายามทำตรงนั้นนะครับแล้วก็เด็กสามารถทำได้การ control บอลการเล่นบอลเป็นกลุ่มหรือ เวลาไปจบสุดท้ายเนี่ยทำได้ดีแต่ละไม่มีสกอร์แค่นั้นเองว่าเนื่องจากว่าเด็กเนี่ย
ครับ
เป็นเด็กอายุสิบหกปีสี่คนนะครับ
ครับ
ชุดนี้สิบหกปีสี่คนแล้วก็มีสิบเจ็ดปี
ครับ
ส่วนสิบแปดปีจริงๆมีประมาณแค่สี่คน
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็รู้สึกจะภูมิใจกับตรงนี้
อืม
ที่เด็กได้เล่นเป็นกลุ่ม
ครับผมก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายเบื้องต้นไปแล้วสำหรับเป้าหมายในระยะยาวของอาจารย์เจตนาในการคุมทีมคืออะไรครับเป้าหมายระยะยาว
นะครับ ครับ ครับตอนนี้ตอนนี้ทางบริษัท โล่เงินนะครับก็โค้ชวังก็ได้เพิ่งโทรพูดโทรคุยกันเมื่อคืนว่า
ครับ
เอ่อพอดีโค้ชวังก็เหนื่อยจากไทยลีกนะครับก็งานหนักอยู่
ครับ ครับ
งานหนักอยู่ก็สงสารโค้ชวังนะครับก็ยังโค้ชวังก็ยัง ยังให้ความสำคัญกับอะคาเดมี่นะครับเมื่อคืนได้คุยกันแล้วโค้ชวังก็บอกว่าพี่เราก็ลุยไปเลยนะนะครับก็ก็คงจะทำอายุสิบสี่ สิบหก สิบแปดนะครับก็จงคงจะคว้านหาเด็กนะครับคว้านหาเด็กทั่วประเทศ แล้วก็มามุ่งสู่ความเป็นเลิศกันที่เนี่ย
ครับ
นะครับเพื่อนำไปสู่ทีมใหญ่ในอนาคต
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีดีสองรองรับด้วยนะครับตอนนี้โค้ชวังก็ ช่วยให้กับเยาวชนพวกนี้มีโอกาส
ครับ
นะครับเพราะส่วนใหญ่เด็กเกรด เอ ก็ก็ไม่ค่อยมาสวนกุหลาบปทุมใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีโรงเรียนดังๆเยอะเราเข้าใจอยู่นะครับแต่เราจะรองรับเด็กพวกนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็จะสร้างขึ้นมา
อืม
โดยแนวทางของโค้ชวังเนี่ยครับ
ใช่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามจริงๆนะครับสำหรับทีมโรงเรียนนวมินทราชินูทิศนะครับสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีครับช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เจตนากระแสภาคนะครับกับการพูดคุยกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็หวังว่าในโอกาสหน้านะครับจะได้มีโอกาสมานั่งสัมภาษณ์อาจารย์เช่นนี้
ครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักอีกครู่เดียวนะครับช่วงหน้ายังมีน้องๆนะครับที่รอให้ทีมงาน Kids Sport ได้ไปเจาะลึกไปพูดคุยกันครับจะเป็นใครไปติดตามกันเลยครับ ช่วงสุดท้ายนะครับกับ Kids Sport ครับช่วงนี้มาพูดคุยกับน้องๆทั้งสองคนนะครับที่ถือเป็นดาวเด่นเลยนะครับของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีครับสวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ให้น้องๆสองคนครับแนะนำตัวเลยครับ
ผมนายพคินโสภาโพครับ
ครับชื่อเล่น
ปักครับ
ครับผมเรียนอยู่ชั้น
ม ห้าครับ
ครับผม
ผมสุรศักดิ์ทองอ่อนครับชื่อเล่นโอมครับเรียนอยู่ม หก ครับ
ครับปักกับโอมนะครับผมเป็นสองนักเตะที่ก็ผ่านประสบการณ์บนเวทีทีมชาติมาแล้วด้วยนะกับนักเรียนไทยชุด สิบแปด ปีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องถามน้องทั้งสองคนก่อนเลยถึงชีวิตการเข้ามาเล่นฟุตบอลเล่นฟุตบอลได้อย่างไรมีใครเป็นไอดอลเป็นพิเศษหรือเปล่าครับน้องปักครับ
ก็ไอดอล อนุชากิจพงศรีครับ
ครับอืมทำไมครับทำไมถึงเป็นพี่บอย
พี่บอยเขาเล่น สไตล์ แบ็คเติมอะครับ แล้วก็เขาทุ่มเท เล่นบอลทุ่มเทครับ
อืมนะครับเราเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่กี่ขวบ
เล่นแต่แปดขวบครับ
อืมแปดขวบตอนนั้นคุณพ่อเป็นคนคุณพ่อคุณแม่เป็นคนสนับสนุนให้เล่นฟุตบอลด้วย
ครับใช่ คุณพ่อครับ
นะครับผมน้องโอมเลยครับ มีใครเป็นไอดอลในการ เล่นฟุตบอลหรือเปล่า
มีครับมีพี่เคครับพันษามิสัตธรรมครับ
ครับ อ๋อเป็นผู้รักษาประตู
ครับ ครับ
นะครับก็ตอนนี้อยู่กับอินทรีเพื่อนตำรวจด้วยนะครับผมทำไมถึงเป็นพี่เคอะไรครับ
ก็แบบการใช้ชีวิตอะไรครับเขาช่วยสอนครับ
อืมครับผมแล้วทำให้เราเนี่ยได้เป็นผู้รักษาประตู
ครับ
นะครับในส่วนของการใช้ชีวิตในแคมป์การฝึกซ้อม ถือว่าโหดไหมครับเพราะว่าเห็นว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือกันเลยโหดไหมฮะ
ก็
ก็โหดเลยครับ
ครับผมยังไงบ้างเอ่ย
ก็ ทำถูกแล้วครับ ก็ต้องมุ่งมั่นเล่นบอลนะครับ ก็
ครับผม
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช้ก็
อืม
มีสมาธิมากขึ้นครับ
อืมก็มีสมาธิมากขึ้นนะครับแล้วการเรียนต่างๆมีการได้เข้าเรียนอะไรตามปกติไหมครับ
ปกติเหมือนนักเรียนทั่วไปครับ
อืมคือเหมือนเรียนทั่วไปเวลาซ้อมเราก็ซ้อม
ครับ
ปกตินี่เราซ้อมกันวันละกี่ชั่วโมงกันน้องโอมครับ
ก็ตอนเช้าซ้อมตื่นตีห้าครึ่งออกมาวิ่งครับแล้วก็เสร็จก็ไปโรงเรียนพอ
ครับ
สามโมงครึ่งเลิกเรียนเสร็จก็กลับมาซ้อมบอลต่อ
อืมครับผมก็ตกเฉลี่ยแล้วก็ถือว่าซ้อมบอลกันประมาณเวลา สอง สาม สี่ ชั่วโมง
ครับ
นะครับก็ตามเทคนิคของอาจารย์เจตนานะครับความเป็นอยู่เพื่อนๆต่างๆทั้งหมดเนี่ยถือว่าดีไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีครับก็ รักกันนะครับสามัคคีกัน
ครับ อืมครับคิดว่าเพราะอะไรครับที่ทำให้แคมป์ของสวนกุหลาบปทุมธานีรักกันได้มากขนาดนี้ครับ
ครับ ก็
เหมือนกับอยู่เป็นครอบครัว
ใช่ครับครอบครัวเจอหน้ากันทุกวันกินข้าวด้วยกันเจอหน้ากันทุกวันนี้ครับ
อืมครับก็ทำให้ความผูกพันเกิดขึ้นในแคมป์นะครับน้องโอมเลยครับความเป็นอยู่ชีวิตในแคมป์นี่เป็นไงครับมีความสุขดีไหมครับ
ครับ
ก็มีความสุขดีครับเพื่อนๆรักกันดีครับ
นะครับกับเวทีของการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีที่ตอนนี้เนี่ยกำลังลงแข่งขันการผ่านไปแล้วสามนัดด้วยเป็นยังไงบ้างครับกับเวทีในครั้งนี้น้องปักที่ถือว่าเป็นน้องใหม่เลยกับเวทีรายการนี้ให้เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างเจออะไรมาบ้าง
ครับผม ก็เจอก็ได้ ประสบการณ์หลายอย่างครับเพราะว่าได้แบบกองเชียร์แบบมาดูเต็มสนามก็เวลาไปเยือนหรือเหย้าบ้านเราก็กองเชียร์ก็เต็มสนามมันก็ต่างจากบอลนักเรียนทั่วไปครับบอลนักเรียนทั่วไปก็จะเป็นกองเชียร์นิดเดียวเลยครับแต่บอลเจ็ดสีก็กองเชียร์ก็จะเยอะหน่อยครับแบบทำให้กล้าเล่นแบบประสบกล้าเล่นออกมา
ครับ ครับ อืม ครับ ก็คือเหมือนกับว่าความฮึกเหิมมันมีมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วกับการลงไปเล่นในครั้งแรกของฟุตบอลรายการนี้เนี่ยสามนัดที่ผ่านมาส่วนตัวให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับพอใจไม่พอใจอย่างไรบ้าง
ก็ พอใจครับ
อืม
Man of the Match สองแมตช์ครับพอใจครับ
โอ้โหนะ man of the match สองแมตช์เลยนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยครับน้องโอมเลยครับผมกับการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีในปีนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับกับ
พอใจ ครับ
ก็
การรับหน้าที่รักษาประตู
มีความมั่นใจครับเพื่อนๆช่วยเล่นครับทำให้มีความมั่นใจ
ครับ อืม อืม
มีกองเชียร์มีเสียงแวดล้อม
อืมครับ
เชียร์
คู่แข่งเป็นยังไงบ้างครับปีนี้
ก็ แต่ละทีมก็แข็งครับมี
อืม
ฝีมือกันทุกทีมครับ
ครับผมเป้าหมายของการคว้าแชมป์นะครับป้องกันแชมป์สมัยที่สองมองดูแล้วความเป็นไปได้นี่มีมากน้อยขนาดไหนครับน้องปักครับ
ก็สูงครับก็หลังจากมองดูนัดที่ผ่านมาก็ เพื่อนก็เล่นช่วยกันได้ดีก็ยังไม่แพ้ใครเลยก็หวังไว้สูงเหมือนกันครับ
ครับ ครับคิดว่าโรงเรียนอะไรนี้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวครับปีนี้
ครับผม ก็คิดว่าน่ากลัวทุกทีมนะครับ
น่ากลัวทุกทีมเลยใช่ไหมครับอืมนะครับเพราะว่าสิบทีมที่คัดเข้ามานี่ก็หัวกะทิทั้งนั้นเลยนะ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
นะครับน้องโอมเลยครับปีนี้คิดว่าโอกาสที่สวนกุหลาบปทุมธานีจะคว้าแชมป์มีมากน้อยขนาดไหนครับในฐานะของผู้รักษาประตู
ก็มีห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะ
ครับ
ทีมอื่นก็แข่งครับทีมเราก็แข่งก็สู้กันมันนะครับ
ครับ อืมครับผมสุดท้ายครับอยากจะให้ทางน้องปักและน้องโอมนะครับได้ฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าเพื่อนๆที่อาจจะชมรายการอยู่และอยากจะมาเป็นนักฟุตบอลเหมือนทางด้านน้องปักและน้องโอมครับเดี๋ยวให้น้องปักฝากอะไรถึงคุณผู้ชมก่อนครับ
ก็ ขอให้เพื่อนๆที่ท้อหรือเล่นบอลอยู่นะครับก็ขอให้มุ่งมั่นเต็มที่ต่อไปครับ
ครับผมน้องโอมนะครับ
ก็ขอให้เพื่อนๆที่ผิดหวังในกีฬาขอให้ ตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อมเพื่อที่จะ เป็นเลิศต่อไปครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นคำพูดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจดีๆนะครับจากน้องๆทั้งสองคนนะครับผู้เคยผ่านประสบการณ์บนเวทีต่างๆมาแล้วนะครับผมและยังไงก็ตามทีมงาน Kids Sport เองก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสองคนนะครับสร้างผลงานกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีอย่างดีขึ้นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากเลยครับน้องปักและน้องโอมนะครับหวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้ครับก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านไปนะครับของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีครับช่วงนี้เราไปติดตามผลการแข่งขันกับช่วงของสรุปผลการแข่งขันครับ
เยาวชนทีมชาติไทยสองชุด สิบเจ็ด และ สิบเก้า ปีต่างชื่นมื่นเมื่อสมาคมฟุตบอลได้มีการอนุมัติเงินเบี้ยเลี้ยงแล้ว หลังจากที่ทีมเยาวชนทีมชาติไทยทั้งชุดเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและ สิบเก้า ปีพร้อมทีมงานซึ่งเดินทางไปทำการแข่งขันรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมที่ผ่านมาและก็ยังไม่ได้รับเงินค่าเบี้ยเลี้ยงและเงินแข่งขัน ล่าสุดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยทางสมาคมฟุตบอลก็ได้มีการนัดนักเตะทั้งสองชุดเพื่อที่จะเดินทางมารับเงินค่าเหนื่อยจากการแข่งขันในรอบชิงแชมป์เอเชียแล้วโดยทีมเยาวชน สิบเจ็ด ปีชุดชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่านระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึงวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เดินทางมารับเงินทั้งสิ้นจำนวน สิบแปด คน ไม่มี ห้า คน ซึ่งเป็นยอดเงินในส่วนของเบี้ยเลี้ยงแข่งขันและเงินค่าเบี้ยเลี้ยงฝึกซ้อมระยะเวลาที่ค้างจ่ายอยู่อีกหนึ่งเดือนขณะที่ทีมเยาวชน สิบเก้า ปีชุดชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาต่างก็ทยอยเดินทางมารับกันอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นยอดเงินในส่วนของเบี้ยเลี้ยงที่เหลือในวันแข่งขันโดยทางวรวิทย์สัมปชัญญสถิตเลขานุการฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งเป็นตัวแทนของสมาคมในการจ่ายเงินในครั้งนี้ได้เผยว่าทางวรวีมะกุดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการอนุมัติเงินซึ่งเป็นส่วนที่ค้างจ่ายให้กับทีมเยาวชนทั้งชุด สิบเจ็ด ปีและ สิบเก้า ปีหลังจากที่ทุกคนทำหน้าที่รับใช้ชาติกันมาและยังไม่ได้รับโดยเฉพาะค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเงินแข่งขันในส่วนที่เหลือหลังจากที่ได้จ่ายไปบางส่วนไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งก็ได้มีนักเตะต่างทยอยกันเข้ามารับกันอย่างถ้วนหน้าโดยมียอดเงินรวมทั้งสิ้นหนึ่งล้านกว่าบาทและในฐานะที่ตนนั้นเป็นตัวแทนของสมาคมฟุตบอลก็ต้องขอบคุณนักเตะและทีมงานทุกคนด้วยที่ทำให้การแข่งขันทั้งสองรายการนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี
และนี่ก็คือเรื่องราวของการเตรียมทีมนะครับสู้ศึกฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับเพื่อการป้องกันแชมป์ของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีครับสำหรับในสัปดาห์หน้านะครับ Kids Sport จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับวันนี้ผมวิรุยเจริญเชื้อและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ